โอเคผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved ในแบบหลักของเรากันอีกเช่นเคยครับผม ก็ ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นชุดผมแตกต่างไปจากเดิมก็คือผมได้เล่นนอกรอบไปแล้วก็มาเจอ Reaper Demonic ที่เกาะคาโน่แล้วผมได้ใช้กอซิล่าเนี่ยฆ่ามันไปครับผม ก็จะได้เป็นชุดเกราะเซต Demonic มาผมแต่ได้ไม่ครบเซตครับผม ก็ประมาณนี้ผมแล้วก็ชุดเกราะส่วนขาที่เป็นชุดเกราะ Origin เนี่ย ก็ได้มาจากการฆ่า Origin คาโน่หลังจากจัดศึกไปเมื่อ part ที่แล้วครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับใน part นี้เนี่ยเราก็จะไปจับเจ้า Dragon Godling กันนะครับผม
Wow.
ก็ก่อนที่เราจะไปจับเนี่ยเราต้องไป ปรึกษาท่าน คิงกิโดล่าก่อนละกันเนาะว่าการที่เราจะจับมันได้เนี่ย ต้องมีข้อมูลอะไรบ้างและต้องศึกษาอย่างไรโอเคครับผมไปกันเลยท่านกิโดล่าข้าอยากทราบจริงๆว่า ท่านพอจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการจับ Dragon Godling ไหม ข้าอยากทราบจริงๆ
การที่เจ้าจะไปจับ Dragon Godling เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยหรอก แต่เจ้าเนี่ยตามหามันได้ทั่วไปตามแบบนี้เลย แต่เพียงเจ้าเนี่ยต้องระวังตัวเป็นอย่างพิเศษ อย่างที่ข้าบอกนะ เจ้า Dragon Godling เนี่ย มันจะมีค่าพลังที่แตกต่างจากไดโนเสาร์ทั่วไปเป็นอย่างมากก็คือมันจะมีค่าพลัง ที่สามารถทำให้เจ้าเนี่ยตายได้ ภายในไม่เกิน 30 วิ
Wow.
และเจ้าเนี่ยยังต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างสูงด้วยล่ะ และอีกอย่างนะข้าอยากจะบอกเจ้าว่า เจ้า Dragon Godling น่ะมันไม่จับยากอะไรหรอกมันจับได้ง่ายมากๆอุปกรณ์ที่เจ้ามีเนี่ย มันก็เพียงพอนะเหลือเฟือเลยด้วยซ้ำโอเค เจ้าไปได้แล้วล่ะข้าจะจำศีลต่อ
โอเคครับท่านขอบคุณท่านเป็นอย่างมากที่ให้ข้อมูลสำหรับข้าในวันนี้ โอเคท่านจำศีลต่อไปเลย ส่วนข้าเนี่ยก็จะไปตามหา Dragon Godling กันโอเคครับผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปปรึกษากับท่านกีโดล่ามาเนี่ย ก็ท่านบอกว่ามันสามารถตามหาได้ทั่วไปเลยนะครับผม แต่ต้องระวังตัวเป็นพิเศษและสามารถจับมันได้ง่ายๆครับผม อุปกรณ์ที่เรามีเนี่ยมันก็เหลือเฟือผม และอีกอย่างนะความสามารถของมันเนี่ยมันสามารถฆ่าเราได้ภายใน30วินาทีซึ่งเราต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างมากโอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะไปตามหามันเลยครับผม โอเคเราจะใช้ปีกของเราเนี่ยบินหาผมว่ามันจะเจอจริงไหม โอเคเราจะเก็บอาวุธปืนไปก่อน พาหนะนี่ผมขอไม่ใช้เลยแล้วกันเราจะใช้ปีกในการบิน อันนี้เป็นไคโยก็อตเดสนะครับผมโอเคเราไม่สนใจ ด้านนั้นอะไรไวเวิร์นไม่สนใจ จะเกิดไหมนั่นเนี่ยวันเนี้ย เราก็จะมาดูในแถวบ้านของตัวเองก่อนนะครับผมเผื่อจะเจอ ด้านนี้โอ้โหพับเพจมาสเตอร์ตัวโคตรใหญ่ ไม่รู้จะเจอไหมเนาะวันเนี้ย ด้านนี้ โอเคไอเต่า โอเคบินข้ามฟาก ขอให้เจอเถิดวันนี้ โอ้ยตามหายากจริงๆวันนี้ อยู่ไหนเอ่ย ออกไม้พ่อจับเร็ว ต้นไม้ขวางทางต่อย นี่ขวางทางต่อยไปซะต้นไม้ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้จัดเรียงช่อง พวกของอะไรใหม่แล้วก็ผมก็พวกของในพวกนี้มันก็จะเยอะมากขึ้นว่าผม ไป จะเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห ต้นไม้อะไรเต็มไปหมด จะเจอไหมนะวันนี้โอ้โหเรามาถึงเมืองหิมะแล้วก็ผมด่านนี้อะไร เจอลูกซองเทพหน่อยไหม เฮ้ยนี่ โอ้โหยิงได้แถมมานี่ วุ่นวายกันดีนักอยู่สงบสุขกันก็ไม่เป็นในพวกนี้นี่ ดังนั้น อะไรดิโพโดคัสตายไปซะ โอ้โหวันนี้หิมะตกหนักครับผมโอ้โห อะไรเนี่ย Primal Tek Raptor อะไรนัดเดียวอยู่เอาไม่ใช่ Primal ผมมันเป็น Tek โอ้โห เจอไหมเนี่ยวันนี้จะเจอไหมเจอแต่ไคโยก็เต็ดขี้เกียจจับครับผมแต่ part หน้าเราจับครับสัญญาเลยจับจริงๆ โอ้ยเจ็บ โอ้ยกิฟฟิน โอ้ย raptor เยอะจริงๆวันนี้โอ้ยเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ โอ้โห นี่กูอยากเคลียร์พวกมึงจริงๆนี่ยิงไปเลยน้ำแข็ง
What? What the fuck?
อือหือกูโดน raptor ฆ่าได้ไงวะเนี่ย ออกมาจากระยะห่างไกลเลยวะเนี่ย ไปอิดก็อตไปตามหาศพพ่อ นี่เคลียร์ป่ารากไม้ให้หมด อู้ เคลียร์ได้เยอะเลยครับผมตัวนี้ดี มา ศพพ่ออยู่แถวนี้แหละจำได้ โอ้ยอะไรเนี่ย ช่างมันโอเคเราไม่สนใจครับ ด่านนี้อะไรนี่ก้อนหินขวางทางเคลียร์ไปให้หมด โอ้โหก้อนหินแตก โอ้เจอแต่ Black Heart Godling ครับผมอะไรเนี่ยโอเคปล่อยมันไปครับเราจะเก็บไว้ นี่เคลียร์ป่าเคลียร์ป่า โอ้โห ไปลูกหยุดอยู่นี่แหละ Stop Peed Passive โอเคครับผมเฮ้ยดีโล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  โดโด ได้เวลาลูกออกมานั่นแหละ ไอ้ดีโลตัวไหนมันกล้าห้าวนั่นแหละตีมาเลยลูก โอเคผมไปเก็บศพกันเลย แม่งเอ้ยคุณต้องมาสั่งเว้ยกับ raptor โง่อย่างนี้อะไรวะ เฮ้ยเจ็บใจ โอเค ใส่เกาะอะไรให้พร้อมก่อนเราค่อยไปลุยครับ โอเคไป นี่ตายไปมึง นี่เอาโดโดเล็กไปหาก็ได้วะมา ขี้เกียจบินหาละ อินก็อตวันนี้จะเจอไหมเนี่ยลูก
ไม่น่าเจอครับพ่อ
เอาหน้าลูกยังไงพ่อก็ต้องเจอบ้างแหละ Dragon Godling มันไม่ได้เกิดยากอะไรขนาดนั้น
แล้วแต่เลยครับพ่อ
เจอแล้วครับผมคุณผู้ชมโอ้โหมึงมาเสือกมาเกิดใกล้มอสท่าอะไรอีกวะเนี่ยเลเวล582มา กูอยากเคลียร์มึงมากเลยไอ้มอสท่า ตาย มาดีโอ้โห มาดีโดโดเล็กกูเลือดพันล้าน อ้าวตายซะมึง อุ้ยโดโดเล็กกู เกือบตายเลือดตั้งครึ่งหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยลูก โอเคเลือดรีแล้วครับผม ทำไมพวกมึงมีปัญหาฮะ ไม่ตายซะพวกมึงนี่อัลฟาอาเจนด้วย ไปลูก Stop Peed Passive กลับบ้านซะเฮ้ยกดผิดกดผิดไอ้บ้ากูเกือบยิงปืนละโอ้โหไม่ชินกับช่องใหม่ครับผมเรื่องของผิดช่องก็ชีวิตเปลี่ยนนะผม ไป เราจะใช้อะไรจับดีเอ่ย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนลูกกระสุนก่อนเอาเป็น Potent แล้วกัน ตีโหลดก่อนนั่นแหละเรียบร้อย เราต้องหามุมในการยิงครับผมเราจะไม่ลงไปยิงบวกโง่ๆครับ โอ้ค่าสลบเอาเรื่องอยู่มา พร้อมหรือยัง3 2 1โอ้ยไม่สนใจเลยเหรอเนี่ย มาสนใจพี่หน่อยไอ้น้องมาเลย โอ้ ตั้งหลักแป๊บ เฮ้ยสนใจพี่หน่อยดิสนใจพี่หน่อยดิสนใจพี่หน่อยดิ โอ้โหโหยหมดไปแล้ว 2-3 แม็กอะไรวะ แม่งไม่สนใจเลย อย่าให้กูยิงลูกซองใส่มึงนะ โอ้ไม่สนุกครับผมคุณผู้ชมเราต้องแบบโดนไล่ล่าใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ต้องทำให้มันสลบ ไปไม่ไหวละยิงเอ้า เฮ้ยอะไรวะ กูไป อะไรวะอุตส่าห์จะแบบ ไม่ยิงจ่อเน้นๆนะเว้ย ผมอุตส่าห์แบบอะไรอ่ะ จะยิงแบบปาดๆแบบให้แบบไม่โดนจังๆอ่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย ไป ไหนๆก็ช่างมันละ โอ้โห โอเคลองตามหาดูในแถวนี้อีกทีหนึ่งที่เผื่อจะเจอ โอ้โหขอโทษลูกอะไรวะ นี่แทะศพมาเลย โอ้ยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดกูก็โง่มายิงให้ตาย กะว่าจะกระตุ้นให้มันกลับมาหา เจอไหมน้อวันนี้น่ะ เจอแต่ไอ้ไคโยเนี่ยแหละ เอ้ยไม่ใช่ไคโยผมมันเป็น Dark Dragon God โอ้โหอยู่กับล็อกเด็กด้วยอะไรวะมึงเป็นมิตรกันเลยหรือไงเนี่ย ไปเก็บกระสุนก่อน โอ้โห ต้องไปตามหาใหม่อีก ไป โหลดเลย เฮ้ยโรแดนลูก โรกิโดล่าดิเอาโรแดนดีกว่ากิโดล่าจะจำศีล ไปตามหาใหม่ แม่งเอ้ยภาระกูอีก ตอนนี้ นี่ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเนี่ย ตอนนั้นฟินิกปล่อยมันไปครับ โอ้โหเจ็บเจ็บ โอ้โหดีโลไม่เอา โอ้เฮ้ยมึงให้กูเจอหน่อยก็ได้ โอ้ด้านนั้นอะไรอะมังกรพิษโอ้โหน่าสนใจ แต่ยัง ไม่พร้อมจับ โหย ไม่เกิดเลยในไม่ part นี้เนี่ย มึงเกิดมาครับบ้างเถิด โอเคถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะครับผมโอเคผมหลังจากที่บินหาอยู่ค่อนข้างที่จะนานก็เจอมันที่เรียบร้อยครับผม เลเวล654ค่าสลบ 400,000 มาเลย โลแดนลูกแทงไว้นะลูกอดทนไว้เดี๋ยวพ่อจะยิงมันเอง ไปเฮ้ยอย่าใช้ลูกซองเดี๋ยวแม่งตายอีก ไป3 2 1โอ้ยแม่งลูกกูอยู่ไม่นิ่งจริงๆ นี่กูทนไม่ไหวแล้ว ทำไมกัดไม่โดนวะ นี่กูปั่นแม่งเลย โดนสักทีโอ้โหแม่งรำคาญชิบหาย โอเคครับ มา อยู่นิ่งๆดิลูกโอ้ยแม่ง นี่ เอ้าไม่ถึงอ่ะ โอ้โห นี่เอาเลยเอาดิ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 โอ้โหระวังตัวระวังตัว ได้ยินว่าโหดอยู่ มา เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย หนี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  มา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหพ่นไฟ มา ง่ายๆไม่ชอบชอบยากยากชอบยากยากชอบยากยาก โอ้โหเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย30 วินี่เราอาจจะประมาทก็ได้ อุ้ยมันอยู่แถวบ้านเก่าผมด้วยคุณผู้ชม โอ้โหมันกระโดดมาแล้วมันกระโดดมาแล้วไอชิบหาย อุ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูต้องกระโดดเสียบมันนี่ เฮ้ยหอกก็มีก็ไม่ใช้อะไรเนี่ย ฮะไอชายคนนี้หอกไม่มีหอกก็มีไม่ใช้ โอเคครับผมเรียบร้อย โอ้โหสีสันแวววาวแดงประกายแรงฤทธิ์มา เอาไปเลยเนื้อน่องสุดโปรดของหนู โอเคครับผมได้แล้วครับผมเป็นที่เรียบร้อย ไป passive เดี๋ยวพ่อไปเก็บโลแดนก่อน เดี๋ยวมีปัญหาอีกว่าลูกไปไหน ให้ตามมาเลยมา ตามพ่อมาตามพ่อมา นั่นแหละตามมา มาไหมเนี่ยไม่มาอีกโอ้ นั่นแหละมาเลยอย่าเฉยช้า Stop พีทนั่นแหละ กลับบ้านไปซะโอ้ยกูจะกดขีปนาวุธเพื่อ ไม่อยากให้ ไม่ชอบอยู่สุขๆหรือไงวะฮะ ไอ้พวกนี้นี่ตายมึง ไป นี่แทะซากเลยมาลองท่ากันนะครับผม คลิกซ้าย กัด คลิกขวาล่ะ พ่นไฟครับผมโอ้โหไฟเหมือน Atomic Beast ของก็อดซิลล่าเลย สีคล้ายกันกดซี่ จ้าโอ้โหเป็นการทุ่มพื้นพระสุธากด spacebar กระโดดครับผม โอเคผมจำได้ท่ามีแค่นี้ผมมันไม่ได้มีอะไรมากมาย อะไร ฮะพี่คิงคองนี่คองจิ๋ว นี่ น่าโอ้โหทำไมดิงกูอึดดิงมันอึดจังวะ อุ้ยมันเป็น Primal ไอ้บ้า มาเราสู้กับ Primal ไหวก็โหดแล้วมาเลย นี่ ตบเรียบร้อยผม โอ้โหโหย stamina 500เองไปเติมไปเลย สักกี่ร้อยดีเอ้ยกี่พัน 5,000 พอ 6,000 ไปเลยโอเคเลือดมี 200,000 ต้องการที่5 ล้าน จะถึงไหมเอ่ย โอเคถึงครับผม speed ต้องการที่250โอเคที่เหลือ damage ครับผม น้ำหนักขั้นหนึ่งกันลดครับ โอเครัวๆแล้วผม โอเค เวลก็อาจจะยังไม่ตันหรอกแต่ก็จะลุยไปเรื่อยๆครับผม ดังนั้นอินโดเดี๋ยวมึงเสร็จกูแน่นอน มา ลุยต่อตายไปเอนก ดันนี้อะไรนี่กระโดดกัดกระโดดกัดไปดีเรียบร้อยผม โอเคครับผมมาละจิบน้ำนิดนึงแป๊บนี้ อะไรคอยาวป่าตายไปซะ ด้านนี้โอ้โหกิ้งกือ นี่ตายซะกิ้งกือไพมอลด้วย ผมแปลกใจเนี่ย mod Pugnacia กับ Primal Fear แล้วก็ไอนูริกินี่สามารถเล่นด้วยกันได้ครับผมแต่สัตว์มันจะเกิดค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับ ซอมบี้เรียบร้อยกระจุย อะไรแน่ดิโพ แล้วก็ไอหมีขั้วโลกเอ้ยไม่ใช่ขั้วโลกมันเป็นหมีธรรมดา ในอะไรไอหอยตายซะ ไอหมูดิโล กระโดดย่าอุ้ยสูงเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้อะไร ทุบพื้นพระสุธาอุ้ยทีเดียวตายโคตรโหด มาเลยเก็บ energy สะสม ทุยสะสมครับผม แม่งลิ้นกูพันอีกแล้วโห โอ้ย ด้านนั้นอะไรคุณผู้ชมโอ้โหอันตรายครับผมเวลเรายังไม่ตันที ไปกระโดดข้ามฟากไปเลย นี่ ข้ามหัวมังกรมาเลยมาดิ โอ้โหมันบินตามมาผมเอ้ยไม่ตามแล้วโอเคดีละมา นี่กระตุกหน่อยนึงครับผมขออภัยด้วย มา ตอนนี้อะไร ดิโพโดคัสตาย อุ๊นี่พาราซอโลฟัส แกลิมิมัสเอ้ยกิก้า มา นี่ เรียบร้อยผมเลือดเป็นหลักล้านก็ไม่สน ใครอยากจะเสนอชื่อเจ้า Dragon Godling เนี่ยสามารถเสนอมาได้ครับผมด้านนี้อะไร เต่าหลงทิศเหรอ นี่ครับผมเรียบร้อย ตายไอปูเสฉวน เรียบร้อยผม โอ้ยมาทำอะไรตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้นี่ไอหอยยักษ์ตายซะ โอเคครับผมทีนี้เราจะไปลุยกันต่อที่ เมืองหิมะเลยแล้วกันเนาะเกาะคาโน่นี่มันอันตรายครับผมเพราะว่าค่าพลังเราไม่ได้สูงโอเวอร์ขนาดนั้นนะผมโอเคผมมาถึงเมืองหิมะมาเรียบร้อยผมอุ้ยกระตุกทำไมมันแหลกไงวะตายไปไพมิวอลโดโดไวเวิร์นอันนี้อะไร ไอหมาตายซะมึง โอ้ยโอ้ยไอแรมเชคเกิล ไหน ตายมึงตายดิวะเรียบร้อยครับผมโอ้โหมึงให้บูปินมาอย่างเยอะ โอ้โหมึงแหลกจังวะ โอ้โหกระตุกมากคุณผู้ชม โอ้โหบูปินเต็ม ทิ้งไปเลย ไม่จำเป็นแล้ว เนี่ย อะไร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  โอ้ทำไมมันแหลกจังวะคุณผู้ชม แหม่มเอ้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรปกติผิดปกตินี่ ไอพวกนี้นี่เครื่องกูแหลก โอ้โหมาดูกันนะครับว่าเลเวลของเราตันหรือยังครับผมโอเคตันไปที่เรียบร้อยครับผม เอาเลือดไปเลย7 ล้านโอเคที่เหลือ damage เลยครับผม เอาให้ตันไปเลยไม่รู้จะโหดถึงระดับไหน คงจะนานน่าดู โอเคผมเลเวลตันไปที่เรียบร้อยผมโอเค งั้นเอาเป็นว่าไงทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปให้กับเจ้า Dragon Godling ของเรากันเลยดีกว่าครับผมโอเคผมและนี่ก็คือแมตช์แรก raptor level 500,000จำนวน50ตัว เอ้ยไม่ใช่ครับผม200,000มาให้ตีก่อนเลย โอ้โหตาพี่บ้างไอ้น้อง นี่อู มาเลยมาเลยนี่มึงกระจายไปไหน นี่ ตายมึงมารวมนี่ดิวะมารวมกันที่นี่ดิวะ มา โอ้โห มันต้องงี้ดิมันต้องงี้ดิโอ้โหเครื่องกูการ์ดจอกูจะไปไหมเนี่ย นี่เอาไงเอาไง raptor นี่เป็นไล่กินศพคนอื่นเขา โอ้โห อะไรนี่อีกตัวหนึ่งตายซะมึง ด่านนี้อะไร เหลืออีกเหรอหนีรอดนี่หว่าไอ้พวกนี้ เอ้ยอาเจน เคลียร์ไอ้พวกนี้นี่แย่งซีนกันหมด โอเคครับผมแมตช์แรกเคลียร์ไปเจอกันแมตช์ที่2เลยครับผมโอเคครับผมอันนี้ก็คือแมตช์ที่2ทีเล็กเร็ว200,000จำนวน30ตัวครับเรียกมาแค่นี้พอมาเลยมาเลย โอ้โห โอ้โหแมตช์นี้ก็ ไม่ยากเย็นอะไรมากครับผม ง่ายดายเลยด้วยซ้ำมา นี่เลย โอ้ อะไรอีกอะไรอีกตาย นี่ โอเคไปเจอกันแมตช์ที่3แล้วผม โอเคผมนี่คือแมตช์ที่3กิก้าเลเวล 200,000จำนวน15ตัวมาเลยนี่โอ้โห มึงกัดกูเกือบตายไอ้บ้า โอ้โหแม่งเกือบตายเมื่อกี้ ถ้าผมไม่สวนนี่มีตายแน่นอนนะผมโอ้โห โอเคครับผมทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอกันแมตช์สุดท้ายแล้วผมโอเคผมอันนี้คือแมตช์สุดท้ายไคโยก็อสเต็ดเลเวล 50,000 จำนวน3ตัวครับผม มาเลยนี่สูสีกันหน่อยดิมา ทุบพื้นพระสุธา ตายแล้ว1ตัวตัวที่2ตายนี่ อะไรตัวนี้อะไร อะไรนี่ ไม่ตายอึดกว่าเขา อุ้ย อะไรเนี่ย ตายดิวะ นี่ครับผมเรียบร้อย โอเคโอ้โหค่าสลบขึ้นเลยทีเดียว ดูเลือดกันว่าเหลือเท่าไหร่ โอเคตอนแรกเลือดลงไป 10% ตอนนี้มันรีกลับมาเหมือนเดิมครับผม นี่เก็บศพไปซะโอ้ยติดบั๊กอะไรโอ้โหโคตรขำเลยเมื่อกี้ โอ้ เอาไอ้ raptor พวกมึงทำอะไรมาทำอะไร โอเค แมตช์สุดท้ายเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับผมงั้นก็เป็นว่าไงถ้าคุณผู้ชมเนี่ยชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะกันก็สำหรับในคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ย่า